สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ พบกันที่เดิมครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม ตัวละเท่าไหร่พี่ยูนคู่นี้ ตัวไหน ตัวนู้นร้องห้าหมื่นแปดนะครับ ตัวใหญ่นู้นนะ ตัวนอนนี่เหรอ ตัวนอนร้องห้าหมื่นห้าครับยังไม่เห็นเขาลุกเลยนะครับนี่ วันนี้วัวเข้ากันเยอะแยะมากมายเลยครับวัวเข้าเยอะ นะครับเหมือนนัดที่แล้วแหละครับ คนซื้อก็มามากหน้าหลายตาครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่หน้าใหม่รู้สึกจะมาหลายเจ้าเหมือนกันนะ มีเพชรบุรีเริ่มมาแล้วครับพี่น้องจากจังหวัดเพชรบุรีมาแล้ว สุพรรณเมืองกาญมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube นี่สั่งให้ซื้อวัวเข้าขุนไปหนึ่งรถสั่งพี่แย้มนะครับพี่แย้มจัดไปหนึ่งรถแล้ว เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับว่าเป็นแบบไหนกันบ้างมีทั้ง ขายแล้วและก็ยังไม่ได้ขายนะครับที่ขายแล้วก็เยอะเหมือนกันนะ ที่ทั้งซื้อไปขายและซื้อไปขุนนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูราคาวัวกันนะครับ เอา
สวัสดีครับ
นี่เริ่มพูดเองแล้วนะพี่บุญเกิดเนี่ย
เออ
เอฟ ซี เยอะคนทั้งบ้านอยากดูไหม
ครับ
อยากดูเพื่ออะไรยังไง
อยากดูว่าเราจะมาขายวัวจริงไม่จริง
อ๋อมึง
นี่นี่ถ่ายวัวดิ
เพราะเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยไม่ได้มาตลาดใช่ไหมเคยเลยไปมาตลาดแต่ว่าเลยอย่างนี้เหรอ
มา แว่ เออ
เออ มากี่ตัวพี่
เออ ยี่สิบสาม
ขายไปแล้วกี่ตัว
ขายไป สิบสอง
นับก่อน
สิบสองสิบห้า
อืม
สิบหกสิบเจ็ด
ขายไปแล้วสิบเจ็ดเหลือหก
อ่าเหลือหก
ครับผมดูสามตัวนี้เลยทำยาเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะ
ครับ ครับผม
เท่าไรครับ
หนึ่งแสนบาท
สามตัวหนึ่งแสนนี่นะมีชาโรเล่หนึ่งตัวนี่แล้วก็บามันนี่หนึ่งคู่นะครับ
ครับผม ครับผม
สามตัวหนึ่งแสนบาทครับขายแล้ว
ครับผม ครับ
ครับผม
อ่า
แล้วข้างใน
ทางไหนครับ
เอาข้างในก่อนก็ได้ที่ขายแล้ว เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะ
ครับ ชุดนี้ไปสุพรรณ
พี่เกิดก็มาสองเที่ยวนะ
ครับผม
แล้วรถพี่นั่นเมื่อไรจะมารับเทพ
กำลังจะมาแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ตัวนี้ไปสุพรรณชุดเนี้ย
ครับกี่ตัวพี่
ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวก่อน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่พันห้า
โอ้โหสามหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
ครับ
หัวสายเหนือนะหัวลำปาง
ครับ ครับครับครับ
ลำปางหรือน่าน
ครับ
ครับนี่ลำปางหรือน่าน
ตัวนี้ขายให้ลูกพี่พัน
ตอบมา ตอบมาไวๆลำปางหรือน่าน
สามหมื่นสามแปดร้อย
ตัวนี้สามหมื่นสามแปดร้อยเกือบสามหมื่นสี่ตัวนี้โย่ง
ครับ ครับ
สูง
โยงสูง
ตัวนี้ตัวนี้สามหมื่นสี่ใช่ไหม
สามหมื่นสี่พันห้า
สี่พันห้านี่สามหมื่นสามพันแปดร้อย
ครับ
ครับผม
เลยชุดนี้
ชุดนี้เลยนะ
ชุดนี้สิบ สิบสิบสองตัว
หูปล่อยๆหูใหญ่ๆก็มีคนซื้อสิบสองตัวชุดนี้เท่าไหร่พี่
สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
ยกไปเลยนะ
ยกเลย
ส่งฝังเลยนี่นะ
ครับ
นี่นะครับสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยครับ
ครับ
พัดฟันแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับเป็นตัวอย่างที่ขายแล้วครับแล้วไปดูข้างนอกพี่ที่เหลือ เหลือกี่ตัว
ที่เหลือที่เหลือ
เหลือหกนะ
เหลือหก
หกตัว
หกตัว
ตัวเท่าไหร่ครับ
ลองตัวละสี่หมื่นเก้า
นี่นี่คู่ใหญ่นี่คู่ใหญ่ นี่นะครับร้องสี่หมื่นเก้าครับ
ครับ
หัวใหญ่นะครับ สนใจมาติดต่อพี่บุญเกิดได้ หกตัวอยากขาย
ครับ
จัดไปครับพี่
ครับผมอยากขายอยากขาย
คอกนี้ของพี่บุญนะครับมาจากวังทองแดงสุโขทัยเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่มากี่ตัวครับพี่
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว
ครับเล็กเล็กเจ็ดโตสี่ครับชาโลเล่ล้วนๆ
เป็น ชา ชาโลเล่ล้วนๆเลยไม่มีบาร์มันผสมเลยนะครับชุดนี้ชาโลเล่ล้วนๆเลยครับผม ครับผม บอกบอกราคาหน่อยพี่มีตัวไหนบ้าง
ชุดเล็กชุดเล็กตัวละสองหมื่นพันครับราคาร้องเจ็ดตัว
ร้องสองหมื่นพันกี่ตัว
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวมีตัวไหนตัวนี้ด้วยไหม
ตัวนี้ด้วยครับรวมนู่น
นี่นะ
เจ็ดตัวครับ
เดี๋ยวไล่ไปครับเดี๋ยวดูกันนะครับมีเจ็ดตัวครับ
ไปไปไปราคาร้องอยู่ครับต่อได้
ตัวผู้ทั้งนั้นเลยไม่มีตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
นี่นะครับนี่นะครับ
ครับเจ็ดตัวครับ
ตัวละสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ราคาร้อง ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่พี่แบบนี้
หน้าแต่ปีครึ่ง
อืมนี่นะ
ครับ
นี่นะตัวผู้นะครับใครสนใจตัวผู้ไปเลี้ยง
ราคาร้องครับ
ลองอยู่ต่อได้
ขายจริงๆไม่ถึงครับ
<laughs> นี่นะครับสองหมื่นหนึ่งพันครับ สนใจมาดูครับข้อของพี่บุญครับมาดูได้เลยนะครับจระเล่สายเลือดดีครับชุดนี้ แล้วก็ราคาไหนครับพี่ คู่นี้
มีคู่นี้ร้องหกหมื่นสามพันห้าครับ
หกหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ต่อได้
ไล่มาดูหน่อยพี่ไล่มาไล่มา
ไปไปไป
นี่นะครับขนปุกปุยนี่นะ
ปุกปุยตัวหนึ่งเขายาวตัวหนึ่ง
ขนปุกปุยนั่นนะ นี่นะครับ ตัวละสามหมื่นต้น คู่นี้นะ
สามหมื่นต้นครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พี่คู่นี้
น่าจะสองขวบครึ่ง
นี่พัดฝันยังไงแบบนี้
พัดนะครับเคียวสองเคียวสี่นะครับ
ครับผมครับผม สองตัวนี้หกหมื่นสามพันห้าราคาร้องอยู่ครับแล้วก็มาถึงตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ห้าหมื่นหกพันห้าครับราคาร้อง
ตัวนี้ตัวเดียวนะ
ครับ
เขี้ยวอะไรพี่
เอ๊ไม่ได้ดูครับผม ไม่รู้เขี้ยวอะไรเลย
นี่นะไม่ได้ดูฟันดูอะไรเลยนะห้าหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับ
ตัวนี้นะครับ
หกร้อยโลน่าจะใกล้เคียง
<laughs> และตัวนี้นะพี่
ตัวนี้สี่หมื่นสามพันห้าครับ
ครับผมเล็กลงมาหน่อยผอมหน่อยเนาะ
ผม
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวไหนแก่กว่าพี่
น่าจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้จะแก่กว่า นี่นะครับ
คิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจ นี่มันเพิ่งเขี้ยวสองเลย
อ่า ตัวนี้เขี้ยวสอง
ครับ
ดูแล้ว
ดูวันนั้นนานละเขี้ยวสองอยู่
ครับผมสี่หมื่นเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสามพันห้าครับ ราคาล่องล่องใกล้ๆ
ครับผม ตัวนี้
ห้าหมื่นหกพันห้าราคาล่อง
ครับผมสนใจมาดูนะครับของพี่พี่บุญนะครับ ชุดนี้ของทีมงานพี่ล่องกับพี่ออฟนะครับกี่ตัวนะพี่
สิบตัวครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
ราคาร้องสามหมื่นแปดพันห้าร้อยคูณสิบเข้าไป
ครับครับครับ
โอ้โหต่อรองได้เลยอายุประมาณเท่าไหร่พี่
วางไว้จริงไว้
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
ฟันฟันสองฟันสี่แล้วครับ
สองซี่สี่ซี่นะครับพี่ลองไล่วนให้ดูเลยด้วย
โยมก็ทำนะเซฟเราจะให้หมอทำให้ไทยน้อยหรอสังกะสีพังอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่อายุดีครับอายุดีแก่ดีครับเป็นวัว วัวทุ่งเนาะวัวไร่ทุ่งใช่ไหม
ไล่ทุ่งครับไล่ทุ่งครับ
นี่นะครับแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นลูกลูกอีสานมาโตที่นี่แล้วมั้งเนาะพี่เนาะใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
นี่ นี่นะครับเป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนไปนะครับวัวเล็กจากอีสานนะครับ ซื้อตัวละสองหมื่นกว่าๆก็มาเลี้ยงไล่ทุ่งกันแล้วก็นี่โตขนาดนี้นะ แล้วก็เข้าตลาดมาขายกันเป็นวัวขุนไปอีกทีนะครับ
ท่านก็ชอบชอบลุยสารมาโตที่สุโขทัย
นี่นะครับ นี่นะครับสเปคดีๆครับผม สุดจริงๆตัวนี้ชุดนี้สิบตัวแล้วมีชุดนู้น
ครับ
เดี๋ยวไปดูชุดนู้นกันนะครับ ชุดนี้สิบตัวสามหมื่น
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าร้อยราคาร้องครับ ชุดนี้ก็สิบตัวนะครับราคาร้องเท่าไหร่นะพี่อ๊อฟ
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับผมอายุวัวประมาณกี่ปีครับพี่แบบนี้
ก็สิบปีแล้วสามปีแล้วมั้งเนี่ย
เขี้ยวสีถึงไหมไม่ถึงไหม
ประมาณเขี้ยวสองเขี้ยวสี
สองถึงสี่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เล็กลงกว่าชุดเมื่อกี้หน่อยนึง
อ่า
ชุดเมื่อกี้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยชุดนี้สามหมื่นเจ็ดพันห้า
ครับสามหมื่นเจ็ดพันห้า
สิบตัว ครับผม
ครับผม
สิบตัวนะครับชุดนี้สิบตัวสเปคจัดไป
สิบตัว
นี่นะครับ สนใจวัวเข้าขุนสเปคดีต้องชุดนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกครับแม่ชาโลเล่ ลูกก็ชาโลเล่นะลูกตัวผู้หรือตัวเมียนะเอ
ลูกตัวเมียครับ
ครับผมลูกตัวที่เท่าไหร่รู้ไหม
ตัวแรกครับผม
ตัวแรกเลยนะฟันแท้เท่าไหร่แม่ ฟันเคี้ยวอะไร
ฟัน ฟันสองซี่ครับ
ให้ดูสิดูสิลองดูสินี่นะครับตัวหน้าเลี้ยงครับตัวนี้หน้าเลี้ยง
สองซี่ครับ
ฟันแท้สองซี่ร้องราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพันราคาร้องนะ นี่นะครับแม่ตัวเมียลูกก็ตัวเมียครับจัดไปอยากได้ตัวเมียสองตัวมาซื้อคู่นี้ครับ
ราคาต่อรองกันได้ครับ
นี่ต่อรองได้นะครับร้องสี่หมื่นหกพัน นี่นะครับใครอยู่ใกล้ๆนะมาดูเลยมาดูเลยมาดูตำหนิติเตียนอะไรเขานี่นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนี่ครับมาดูได้นะครับ สี่หมื่นหกพันครับคู่แม่ลูกชาโลเล่ครับผม คู่นี้นะครับไปเพชรบุรีนะครับ มาสองแล้วยังกำลังจะมาจะมาอีกสองเป็นสี่นะ ตัวละเท่าไหร่นะพี่แย้ม
สามหมื่นหกพันหก
สามหมื่นหกพันหกร้อยต่อตัวครับเฉลี่ยนะครับ ตัวละสามหมื่นหกพันหกร้อยครับชุดนี้ไปเพชรบุรี ไปตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับมาแล้วนี่จูงมาแล้วนะ
เองไปตามไปเกียรติได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่อะไรอย่างงี้ล่ะเนี่ย
มัน วุ่นวายว่ะ
วุ่นวายจริงวะ นี่ครับกำลังจะขึ้นรถแล้ว
ลุงไอ้ที่มีจางเข้าไปในอีกได้อีกตัวไหม
นี่นะครับ
ตัวได้พี่ลุงเข้าไปใน
สามหมื่นหกพันหกร้อยครับผม นี่ข้อของทีมงานม่วงนะครับกำลังจะจัดส่งสองตัวนะไปที่ ราสิตาฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สองตัวนี้ราคาเท่าไหร่อาร์ต
แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่พันบาทครับผม คือราคาที่ขายแล้วนะครับคู่นี้นะครับ เหลืองกับ ขาวเนี่ยนะ
แก่แก่สเปคสเปค
แก่ครับตัวละสี่หมื่นสองพันครับ อาร์ตกำลังจะจูงขึ้นรถนะ ไปลูกไปย่าสวยน้ำใสไปสุพรรณบุรี
ไปกินหัวอาหารนะ
กินหัวอาหาร ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ และสำหรับตัวที่กำลังจะกินน้ำอยู่นี่อาร์ตร้องเท่าไหร่
สามหมื่นสี่ห้าร้อย
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับหูปล่อยๆนะครับไม่ใช่สเปคนะครับแบบนี้หูใหญ่ไม่ใช่สเปคนะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาร้อง
คุณนานดี
ขุนลากเดือน สำหรับขุนลากเดือน นี่สี่หมื่นสองครับกำลังจะขึ้นรถ รู้สึกว่าจักรพันธ์น่ะเขาชอบขุนลากเดือนขายให้กับ คนในไทยเรานี่แหละ ไม่ได้ขายสเปคให้เวียดนะครับ จักรพันธ์ที่มาซื้อนะ นี่นะครับ นี่สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ราคาร้องอยู่ครับสำหรับลากเดือนสี่เดือนครึ่งสี่เดือนสิบวันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ นี่นะครับ สนใจก็มาติดต่อข้อของนายฮ้อยอาร์ตครับ ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน นะครับไปที่รัสิตาฟาร์มครับผม <laughs> สุพรรณบุรีครับรถนี้ สี่หมื่นสองพัน ครับนายเขียวเป็นคน ขายให้ ไปที่เจ๊รัสิตานะ เมื่อวานเขาเอาขนมมาส่งให้ผมแล้วก็ซื้อวัวไปเลยสามสิบหกตัว ขนมครับขนมขนมอ้วนเร็วโตไวนะ มีขายที่ผมนะครับยี่สิบกิโล สามพัน บาท ตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวแดงนี้ด้วย ยังไม่ได้แก้พวดเลยตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ สี่หมื่นสองพัน ครับ ราคานะเขียวขายไปนะครับ มามาเดี๋ยวถือให้ พี่พศหย่อนพี่พศหย่อน พี่พศหย่อนหน่อยพี่พศ
ไอ้คอมันออกไงไม่ได้ล็อกอะ
นี่ครับมาตรฐานนะครับ ต้องล็อกคอด้วยนี่กันหลุดกันพลาด ไป สี่หมื่นสองพัน บาทครับพร้อมขึ้นรถครับผม ชุดนี้ตัวละ สามหมื่นหกพัน นะครับขายแล้วครับหกตัวหกตัว นี่นะพร้อมที่จะไปเข้าขุนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ทีมงานม่วงรับจ้างทำยาครับผม ถ่ายพยาธิบำรุงฝังหูเช่นเดิมเหมือนเดิม นี่นะครับตัวละ สามหมื่นหกพัน งัวขายไม่ดีครับทีมงานม่วงไม่มีเวลาไปหางัว เลยรับจ้างทำยาตัวละสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าสองร้อยยี่สิบ สำหรับเจ๊พิเศษสองร้อยเจ็ดสิบนี่ คิดราคาพิเศษไปเลย
บำรุงไปห้าซีซี
นี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อตัวนะ ยา <laughs> ยาอยู่กับคนรับจ้างครับคนรับจ้างเขาก็ซื้อแล้วก็ฝังให้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับผมชุดนี้ สามหมื่นหกพัน นะครับไปเข้าขุนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ลูกค้าเขามาซื้อไปขุนแล้วขายได้แล้วมีกำไรก็กลับมาซื้อใหม่นะครับ คอกนี้ของพี่ทวนนะครับพี่ทวนปรับปรุงคอกใหม่กันเลยมากี่ตัวนะพี่ทวน
สิบหกสิบเจ็ดตัว
จากจังหวัดพะเยาตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับพี่
ครับ คู่นี้เจ็ดหมื่น
สามหมื่นห้าพันต่อตัวนี่คู่นี้ร้องเจ็ดหมื่นนะครับ
อ่า
เขี้ยวอะไรครับ
โอ้เขียวหกเขียวสี่ละเอออันนั้นแปดละ
อู้ตัวนี้น่าจะเป็นงัวเปี่ยวได้ ตัวนี้น่าจะเป็นงัวเปี่ยวได้ครับใครสนใจวัวเปี่ยวมาเอาตัวนี้ไปเลย ถ้าตัวเดียวนี่ร้องเท่าไหร่
ตัวเดียวสามหมื่นเจ็ด
ครับผมสามหมื่นเจ็ดพันร้องอยู่
<laughs> จำ
นี่ครับเป็นวัวเปี่ยวได้นะตัวนี้นะ จัดไปครับ ไป ตัวไหนครับพี่
ครับ
ตัวนี้
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
ไล่ลูกกำ
ยี่เออ ยี่สิบหกครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วครับ
นี่ขายไปไหนพี่
ขายไป สุพรรณบุรีครับ
ตัวนี้นะเป็นเล่
ครับเออไม่นะ
เล่มั่นนี่นะครับสองหมื่นหกพันราคาขายแล้วครับ
ลุกลุกลุก
อ๋อวันนี้วันนี้วันนี้พี่ทวนเอาเบอร์เล็กมาเนาะ
ครับเบอร์เล็กมา
แบบนี้เท่าไหร่ครับที่ขายไป
เออเออ
ไม่ดี
เออไม่ดีเนาะ
ขายไปเท่าไหร่
ตัวยี่สิบหกเหมือนกันครับ
กี่ตัวครับ
ห้าตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้ารวมตัวนี้ด้วย
เออเนี่ยเนี่ย ครับ
ชุดนี้สองหมื่นหกพันนะ นี่นะครับ นี่ครับพี่ทวนซื้อตามบ้านหรือซื้อในตลาดนี่
ครับซื้อตามบ้านครับ
อืม
ตามบ้าน
ประมาณนี้ครับผม มาแล้วมาสิบเจ็ดเหลือสองแล้วนะ แล้วข้างข้างในแล้วพี่
ข้างในขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ขายตัวละสามหมื่นสี่ครับ
กี่ตัว
ห้าตัว
นี่นี่
ครับ
หนึ่งสองมีไหม
ครับ
สามสี่ห้าตัวไหน
ห้านั่นตัวนั้นตัวนอนตัวนึง
ห้าตัวนู้นแล้วตัวดำนู้นล่ะ
ครับ ตัวนั้นขายสี่หมื่นกว่าครับ
ครับผมครับผมนี่นะครับ นี่นะครับวัวสายเหนือครับสายพะเยาครับมาจาก พี่ทวนนะครับของพี่ทวนมาจากจังหวัดพะเยาครับ มาสิบเจ็ดเหลือสองแล้ว ลุ้นกันให้หมดนะจะได้กลับอุ้ยจะได้กลับบ้าน นี่ของน้าโองนะครับน้าโอง
อืม
มากี่ตัวนะน้าโอง
เอ๊ะกี่ตัวแปด เหลือตัวเดียวนี่แหละ
นี่ <laughs> ขายไปแล้วเนาะ
ครับผม
ขายไปแล้วเจ็ดเหลือตัวเดียว
ครับผม
ตัวนี้ร้องเท่าไหร่ครับน้าโอง
ลองห้าหมื่นครับผม
ร้องห้าหมื่นบาทนะครับหูปล่อยๆหูยาวๆแบบนี้เขี้ยวอะไรนะโอง
เขียวหก
ฟันแท้หกซี่
ครับผม
อืม เป็นสายพันธุ์บาร์มัน ครับ
เดิมใหญ่เนี่ยมันผอมมันเป็นขี้โคลนนะ
มัน พออ๋อมันนอนโคนใช่ไหม
ก็หน้าหน้ามันไม่แห้งอะ
โอ้ใหญ่โตนอนโคนนะครับ
ใหญ่นะเดิมมันโอ้ใหญ่เบิ่มเลย
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
ตอนนี้มันยุบ
อดีตเคยใหญ่
อืมนั่นนั่น
โอ้มันเป็นพ่องัวมาใช่ไหม
พ่อง้อยไงง้อฝูงเขาอะ
เออแล้วทำไมเขาขายใช่ละนะองค์
ก็ของเขาจะขาย
เขาเปลี่ยน
ของเงินธุระอะไรเงี้ย
อืม เหลือตัวเดียวนะนะองค์ร้องห้าหมื่นนะ
ครับผม ครับผม
มีคนให้ราคาหรือยังตัวนี้
เขาน้าเอาน้าอามันก็ให้ให้ให้หย่อนห้าเท่าไรเขายังไม่บอก
<laughs> แต่มีคนมาดูแล้ว นี่
มีคนเดียวนะนะอามนะโอมันนะ
น้าอามน้าอามมาดูแล้ว
นะ
อ่าโอเคนะครับนี่ตัวนี้ร้องห้าหมื่นนะครับใครสนใจมาดู
ครับผมครับผม ครับ สี่สิบกว่าแล้วตัวนี้ขายได้
ครับผม อ่ารอดห้าหมื่นขายได้แน่
ครับ
มาเอง
<laughs> นี่ในเอ็กมากี่ตัวนะ
<laughs> มาห้าตัวครับ
แล้วขายไปกี่ตัวแล้วครับ
ยังเลยครับ <laughs> มาพระเจ้าครับโกยังไม่ได้ขายเลย
เอา มาบอกราคาเลย
คู่นี้หกหมื่นครับ ลองมาหกหมื่น
คู่นี้ร้องหกหมื่นครับ มีคนมาต่อยัง
คู่ไหนห้าหมื่นสี่ครับ
มีคนมาให้ราคายังคู่นี้
ยังครับ
หกหมื่นบาทนะตัวละสามหมื่น คู่นี้ครับหูปล่อยๆครับ เอาข้างในครับพี่
คู่ไหนครับ ตัวละสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดราคาร้อยโย
ครับ
มาแค่นี้เหรอมาแค่ห้าตัวนี่เหรอ
ครับแล้วตัวนอกตัวนึงตัวน้อย
ครับผมนี่นะครับร้องตัวละสองหมื่นเจ็ดครับผม มาไม่ตรงกับ
ไม่ตรงร้อยครับครับ
ไม่ตรงรอยเขา เนาะมีส่วนไม่ตรงรอย
ครับมีสวน
<laughs> ตัวนี้เท่าไหร่นะพี่
สองหมื่นหกพันครับ
สองหมื่นหกพันราคาร้องอยู่ติดไทยๆสักหน่อยนึง
ครับ
แล้วตัวบนรถนี่ล่ะ
รถของเอ็มครับ
เท่าไหร่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยราคาร้องยังไม่ได้ขายใช่ไหม ยังนะตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยโอ้หัวโล้นด้วย นี่ครับ นี่นะครับส่งพ่อวัวครับ นี่ของพี่เอ็กซ์ยังไม่ได้ขายนะครับสนใจมาหาเขาได้เลยครับ
เดี๋ยวจะแนะนำตรงนี้พี่โรจน์
นี่ ได้ครับได้ครับพี่อบตเชิดนะพี่นะมากี่ตัวนะพี่
เอามาประมาณสามสิบตัว
ขายไปยัง
ขายไปสิบสามตัวละ
สิบสามไปแล้ว
สิบสามแล้วก็แปด
ครับผมยี่สิบเอ็ด
ครับ
นี่
นี่ชุดใหม่
ชุดใหม่ครับชุดนี้คู่นี้
ชุดนี้ สีแดงสามตัว
ครับผม
อันนี้ สามหมื่นแปดห้าร้อย
ราคาร้องเนาะ
ครับ
สามสิบแปดห้าร้อยนะครับสามตัวนี้นะ
ชุดนี้สวยชุดนี้
แล้วก็ชุดนี้ครับพี่ค่อนจะมีเนื้อ
ชุดนี้ ที่สามสามหมื่นหกห้าร้อย
ราคาร้องอยู่เนาะ
ครับสิบสองตัว
สิบสองตัวเขี้ยวอะไรพี่
อันนี้มันก็ยังเขี้ยวมีไม่เขี้ยวมีแต่มัน
อ๋อ
ซื้อไปแล้วมีกำไรดีครับงวด
หน้ามันแก่
นี่แน่นอนนี่
ชุดเนี้ยประเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้ออีก
<laughs>
เขาไปแล้วนะครับเขากลับมาซื้ออีก
ครับผมชุดนี้กี่ตัวนะพี่นะ
สิบสองตัว
สิบสอง
สองตัวสวยสวยงัว
ได้ครับผม สวยดีครับ
ข้างในข้างใน
ดูชุดนี้นะ
เพราะว่าตลาดโกตักเวลานี้เนี่ยคนมาซื้อเยอะ
คนซื้อเยอะจริงๆครับนั่นนี่คนซื้อเยอะ
จังหวัดมากันโอ้โห
ชุดนี้ขายยังพี่
อันนี้ยัง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ยังสองตัว
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็สาม สามหมื่นหกห้าร้อย
ราคาร้อง
คู่นี้นะครับข้างในขายแล้ว
เอาแล้ว นู่นเท่าไหร่ครับ
ขายแล้วนั่นน่ะ
เท่าไหร่
ขายไปสี่หมื่นหนึ่งพัน
ใครซื้อไปพี่
สองตัว หมอโจ้
หมอโจ้ซื้อโอ้คัดสเปคไปเลยเนาะ
ครับ
คัดจากชุดใหญ่มาชุดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคัดสเปคไป
ใช่ใช่
อ่าโอเคนะครับ แล้วชุดนี้แล้วพี่
อันนี้ของผู้ใหญ่โรดขายไปแล้ว
ขายเท่าไหร่บ้างครับ
สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน
กี่ตัว
ห้าร้อย ห้าตัวให้หมอโจ้
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ใช่ไหม
ใช่ไอ้ตัวนู้นขาย
แล้วเออตัวนี้เท่าไหร่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดพันครับผมขายแล้ว
หัวสเปคหน้าแก
นี่ จริงๆขายให้ใครพี่ อืม
ไปสุพรรณไปสุพรรณ
ครับผมไปต่อครับไปต่อ คู่นี้
คนนี้
สามตัวยังไง
ของผู้ใหญ่โรด
ครับ
ตัวละสามสิบหกห้าร้อย
สามหมื่นหกพันห้า เจ็ดหมื่นสามราคาร้องอยู่
มาข้างนอกอีกชุดหนึ่ง
ครับผม นี่เท่าไหร่ครับ
นี่ผู้ใหญ่โรดตัวละสี่หมื่นพัน
ราคาร้อง กี่ตัว
สี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ นี่นะครับ หนึ่งสองสาม สี่นี่นะ ดูนะดูนะดูนะตัวละสี่หมื่นพันราคาร้องนะครับ
เดี๋ยวลองว่าสักพักจะกลับแล้วนะ
สี่หมื่นพันราคาร้องอยู่ครับ
เดี๋ยวจะไปหานาย
นี่นะครับ <coughs> เราไปดูนู่นพี่ที่ขายแล้วที่พี่ขายแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ขาย
ครับผมร้องเท่าไหร่พี่
อันนี้สามหมื่นห้าร้อย
โอ้
วัวกึ่งลูกเลี้ยง
อืม มันอ่อนๆเนาะต้องไปไปเลี้ยงต่อเนาะ
แก่แก่มีสองตัวนะแก่อ่อนสองตัว
นี่หน้าแก่นี่หน้าอ่อน สามหมื่นกับห้าร้อยครับ
อันนี้ขาย
อันนี้ครับ กี่ตัว
อันนี้ขายไปทั้งหมดแปด ที่เก้าตัว
ราคาครับ
ไอ้คู่นี้เจ็ดเจ็ดหมื่นสองตัวสามหมื่นหก
เจ็ดหมื่นสองพัน
คู่เดียว
พ่นสีคู่นี้นะ
อ่า
แล้วแดงๆนี่นะพี่
แล้วไอ้ไอ้ตัวแดงนี่ขายไปสามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นบาท
ไอ้หกตัวไอ้หกตัวนี่สองหมื่นหกพัน
นี่สองหมื่นหกพันนะเนี่ย
อ่าหกตัว
ชุดมันหกตัวนะครับ
นี่ครับไปเนี้ย
ครับผม ค่อยๆดูกันนะครับหกตัวนะครับที่หันบ้านท้ายมานะสี่ข้างหน้าเนี่ยสอง
หกตัว สี่นี่สอง หกตัวสองหมื่นหก
ไปไหนพี่
ไปสุพรรณ
สุพรรณบุรี
ครับ
เจ้าใหม่
สุพรรณเจ้าใหม่
นี่สามหมื่นหก
สามหมื่นหกก็สุพรรณ
ครับผม ครับผม แล้วก็ตัวนี้พี่
ตัวนี้ตัวนี้ของผู้ใหญ่โลดเขา
ครับขายไปแล้ว
หกหมื่นห้าร้อย
ขายแล้วนะหกหมื่นห้าร้อย
ขายแล้วน้ำหนักเหลือเฟือ
<laughs> ดูเขี้ยวอะไรพี่
อันนี้ก็จะครบแล้วล่ะเขี้ยว
ครบแล้วเนาะเขี้ยวแปดแล้วเนาะนี่
อ่า
หกหมื่นกับห้าร้อยครับคือราคาที่ขายแล้วนะครับตัวนี้ อือหือ
น้ำหนัก
อืม
หกร้อยห้าสิบสบายสบาย
ได้เนาะน่าจะได้
<laughs> นะประเมินนะ
ได้จริง อ่าครับผมโอเคนะครับของพี่อตเชอร์ยังเหลืออีกสองสามชุดนะสนใจมาดูได้เลยครับผม
ใช่
คู่นี้สวย
ครับผมฮอนแอลนะครับ
ครับ
เท่าไรครับขายไป
ขายไปหกหมื่นพัน
คู่นี้หกหมื่นหนึ่งพันครับ สองตัวนะตัวละสามหมื่นกับห้าร้อยมีบาร์มันกับชาโรเล่คู่กันนี่น่าจะเป็นเล่มันเนาะ ทำเขามาซะด้วย ไปไหนครับคู่นี้อ่ะ
นี่ไปการ
กาญจนบุรีครับคู่นี้หกหมื่นหนึ่งพันนะครับ ครับผมสองหมื่นแปด ต่ำสามหมื่นยังมีอีกหลายตัวเลยนะ สองหมื่นแปดพันห้ากี่ตัวครับ หกตัวไล่มาให้ชมหน่อยครับผมราคาต่อรองกันได้แบบนี้ นี่นะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยราคาร้องอยู่นะครับ
ตลาดเฮียโกตักในเวลานี้กำลังดังนะในในเขตภาคเหนือครับ
<laughs> เออครับผม
ในเขตภาคเหนือกำลังดังมากที่สุดครับตลาดนี้ตลาดใหญ่และงัวเยอะ
หัวเยอะคนซื้อเยอะคนขายเยอะครับผมนี่ชุดนี้นะและชุด
คุยราคาต่อรองกันได้
ข้างหน้าข้างหน้า ได้เดี๋ยวถามในกิ๊กครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะครับไปขุนที่จังหวัดกำแพงเพชร สี่ตัว สี่ตัวครับสี่ตัว ผัดฝันยังไงอาร์ม ผัดแล้ว สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับนี่แบบนี้สเปคนะ หูสั้นหน้าแก่ใช้ได้ครับ พร้อมทำยาเลยครับ ไปถึงก็ไปขุนเลยครับพี่น้องทำยาเสร็จจากตลาดไปแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลาทำที่บ้านอีกนี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยคือราคาที่ขายแล้วนะครับ อะจบอะจบ
ครับ
มากี่ตัวครับชุดนี้
ชุดนี้สามตัว
ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สามตัวนู้นนะ
ครับผม
นู่นนะนู่นนะสามตัวนู่นนะแล้วตัวเดียวนี่เท่าไหร่ครับอ่ะ
ตัวเดียวสามหมื่นแปดร้อยครับ
สามหมื่นกับ แปดร้อยบาทนี่นะครับตัวที่ถูกกระทำอยู่นี่นะ
ครับ
บนนั้นชุดนั้นสามหมื่นกับ สามหมื่นอะไรนะ
แปดพันห้าครับลอง
นู่นนะสามหมื่นแปดห้าร้อยแล้วข้างหลังครับอาขายไปยัง
ขายแล้วครับ
อาขอดูราคาที่ขายแล้วหน่อยครับอา อึ๊บ ขายแล้วครับผม มาดูกันนะดูกันนะ ดูกันนะพี่น้อง ไอตัวนี้เท่าไหร่อา
ห้าหมื่นสองครับ
ขายแล้วขายไปไหนครับ
ครับ ไปสุพรรณครับ
ครับผมตัวนี้ครับอา
ตัวนี้สามหมื่นหกพันร้อย
สามหมื่นหกพันห้าลำตัวยาวเหยียดเลยแล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นพันครับ
ห้าหมื่นพันไลค์ให้ดูหน่อยได้ไหม นี่ ไปไหนครับตัวนี้ไปไหนครับ
ตัวนี้ โจ
อ๋อโจจังหวัดตากเลยนะ
ครับครับ
เล่นะครับนิยมเล่นะครับห้าหมื่นพันครับผม ช่องนี้ของพี่อ้วนจากคีรีมาศครับเก้าตัวแก่ๆกันเลยราคาร้องเท่าไหร่พี่
สามหมื่นหกพันห้า
สามหมื่นหกพันห้ามีคนมาต่อยังเนี่ย
มีเป็นบางตัว
อ๋อคัด อ๋อจะจะคัดเขาจะคัดซื้อใช่ไหม
ใช่
เขาให้ชุดไหนไหมเขาให้ตัวไหน ที่เขาจะซื้อ
เขา หูยาว
ตัวหูยาวนี่นะ ตัวหูยาวนู่นเหรอ
ยาวคนครับ
อ๋อยังแยกขายได้ไหม
แยกได้แต่ว่ายังราคาไม่ตกกัน
ราคายังไม่ตรงแต่ราคาชุดนี้ลองยก
ครับ ครับยกเลย อันนี้แปดตัว ตัวละหกพันห้า
ครับผม ครับผม
ตัวเล็กแยกออกไปนอกตัวนึง
แล้วตัวนี้ตัวเล็กแยกไปแล้วอ๋อแยกไปแล้วนะนี่สามหมื่นหกพันห้าร้อยราคาร้องนะ
ครับผม
นี่นะครับนี่ครับ
ใหญ่
ใหญ่ๆประมาณนี้ครับฟันแท้กี่ซี่พี่
ๆ สองซี่
โอเคครับผมนี่สนใจวัวมาดูของพี่อ้วนนะครับ
ครับ
มีหูยาวประมาณสามตัวไหม
หูยาวสามตัว
ครับผมหูยาวนี่เอาเท่าไหร่พี่แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หูหูยาวยาวสามหมื่นสองตัวเนี้ย
มันมีคู่ไหม มีคู่ไหมตัวนี้ตัวเดียวสามหมื่นสองราคาร้องใช่ไหม
ครับผม
นี่นะครับ
ลดได้บ้างนิดหน่อย
ลดได้ลดได้นี่ สองหมื่นเก้าพันครับชุดนี้ขายแล้วนะครับของอาบันเจิด อาบันเจิดเพิ่งขายเมื่อกี้เลยนะ วันนี้ผู้ซื้อมาครับวันนี้ผู้ซื้อมา ซื้อขุนเองนะครับพี่สมจิตนะครับพี่สมจิตจากนครปฐมครับ ชุดนี้สองหมื่นเก้าพันครับซื้อรวบเลย ไม่คัดเลย <laughs> นี่นะครับ อาเจิดขายแล้วนะครับ แล้วก็ ชาโรเล่นี่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่ตัวขายแล้วครับแป๊บเดียวครับไม่ถึงสิบนาทีครับ พี่สมจิตนะครับจากนครปฐมครับ สามควายเผือกครับผม โอ้โหมาแล้วครับคนซื้อมาแล้วครับ
ตัว
ของนายกั้งนะครับชุดนี้ของนายกั้งลองตัวเท่าไหร่นะ
สามหมื่นหกห้าร้อยครับ
กี่ตัวนะตัวไหนบ้าง
คู่ขาวนะครับ
คู่ขาวนี่นะสามหมื่นหกพันห้าร้อยครับราคาร้องอยู่ครับ แล้วก็ไปดูตัวใหญ่นี่ก่อนเลย ตัวใหญ่นี่เขี้ยวอะไร
เขี้ยวสี่ครับ
เออร้องเท่าไหร่ครับ
ร้องไว้หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองพันนะครับราคาร้องอยู่นะโยงๆใหญ่ๆ
ครับ
เดี๋ยว ดูนะครับเขี้ยวสี่ครับฟันแท้สี่ซี่หกหมื่นสองราคาร้องครับไป ไปดูในข้อครับ ดูในข้อครับผมในกั้งมากี่ตัว
เอามา สิบ สิบสิบสี่ครับ
ครับผมคู่นี้เท่าไหร่เอ่ย
คู่นี้
เป็นคู่กันไหม
สามตัวครับ
สามตัวเท่าไหร่
ลองไว้ตัวละสี่หมื่นสองครับ
ราคาร้องอยู่นะครับ
ครับ
มีดำกับแดงแล้วก็แดงนู่นนะครับตัวละสี่หมื่นสองพันนะ
ครับ ครับ
ไปครับไปต่อครับแบบนี้เขี้ยวอะไร
ตัวนี้
จับให้ดูเลยนี่ ครบแล้วมั้ง
เขี้ยวสี่ครับ
ฟันแท้สี่ซี่นะตัวนี้นะโอ้โหโยงๆใหญ่ๆเลย ร้องตัวละสี่หมื่นสองนะ
ครับ
แล้วข้างหลังนี่ล่ะ
อันนี้ร้องตัวละสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันราคาร้องครับ ยกชุดเลยไหม
ครับ
นี่นะกี่ตัว
เอ่อสิบตัวครับ
ครับผม นี่ครับของในกั้งครับ